สวัสดีครับ พบกับช่องช่างตั้ม กกอกนะครับ วันนี้เราก็เตรียมเหล็กแล้วนะครับ มาทำครัวให้แมงทับพลูนะครับ แต่แผ่นหลังคาและเหล็กบางส่วนยังไม่มาส่งนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำวันนี้นะครับ เราก็ เพิ่งไปเอาหินมาพี่น้องนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ เราจะมาทำตรงนี้นะครับทำครัวนะครับ ให้แมงทับพลูนะครับ นี่นะครับ ครัวแมงทับพลูก็จะอยู่แบบนี้นะครับ พี่น้องนะครับนี่ ถ้าหน้าฝนหน้าอะไรมันก็จะอยู่ยากนะครับ ไปไหนแมงทับพลูวันนี้
ว่าจะว่าไปสั่งข้าวกินหิวข้าวแล้ว
เดี๋ยววันนี้มาทำครัวให้
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเอาเหล็กเอาอะไรเดี๋ยวเขามาส่งอีก
ครับผม
เพราะว่าอยู่นั่นมันก็นั่นเนาะแมงทับพลูเนาะ
ครับผม
มันครัวตรงนั้นเนาะ
ครับ ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ไม่ครัวตรงนั้นมันต่ำเนาะมันอยู่นั่นก็จะมาทำตรงนี้เลย
โอเค อ่า
มาทำตรงนี้ไง ทำตรงไม้หินอ่อนนี่
ตรงนี้มันเหมาะนะ เหมาะมากตรงนี้แหละ
ครับผม
ตรงนู้น
แล้วเราก็พรุ่งนี้ก็จะเทปูนแหละ
อ่า
ช่วยกันเทปูน เอาปูนมาเท พื้นมันพี่แดง ครับวันนี้จะทำโครงหลังคาทำอะไร แล้วพรุ่งนี้เอาปูนมาเท พื้นมัน ไม่ให้มันเฉอะแฉะ ก็จะได้อยู่สบายหน่อยมันเวลาฝนตกมันอยู่สบยาก มันเฉอะแฉะ ถ้าอยู่ชายคาตรงนั้นมันก็หน้าฝนมันก็เปียกหมดเนาะพี่แดง
เปียกหมด
ครับ น้ำฝนอะไรมันสาด เราก็จะมาทำล็อกนี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ Channel นะคะ
ก็รอหลังคาและก็เหล็กบางส่วนมาส่งอีก
วันนี้นะคะ พอลลี่ก็ เป็นสะพานบุญนะคะ เป็นสะพานบุญให้น้อง
ตรงนี้มันโล่งอยู่ว่างอยู่นะ
แมงทับพลูเนาะ
ครับ
นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนค่าใช้จ่ายนะคะ
ห้องครัว
สนับสนุนค่าใช้จ่ายให้แมงทับพลูเนาะ เป็นจำนวน 5,000 บาทนะคะเดี๋ยวพอลลี่จะให้น้องทัพภูเนาะเดี๋ยวจะทำการมอบนะคะ
เป็นจำนวน ทำของมอบนะครับรางวัลนะครับ
มอบรางวัล
นี่นะคะ 5,000 บาทเด้อ 5,000 บาทเด้อ
5,000
นี่นะคะผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ก็เห็นความลำบากของน้องเขานะคะ ก็เลยสนับสนุน
ที่ ความมีความมุ่งมั่นที่จะทำยูทูบเบอร์
มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะทำยูทูบเบอร์นะคะ แล้วทีเนี้ย ผู้ใหญ่ใจดีอ่ะเขาก็สนับสนุนไปเอา 5,000 นี้ไว้เป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ในการใช้ส่วนตัวของเรานะ อันนี้ก็คือเป็นผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
5,000 บาท
5,000 บาทนะคะ ให้แล้วนะคะ
ให้แล้วเนาะ
ค่ะ
ใช้จ่ายต้องใช้จ่ายประหยัดนั่นแหละ
ให้แล้วนะให้
ให้แล้วให้เลยนะคะ ให้ไปใช้จ่ายจะเอาไปทำอะไร
ไม่มีการเอาคืนนะครับ
นะคะ
อาจจะไปซื้อเครื่องครัวเพิ่มหรืออะไรนิดๆหน่อยๆเนาะ
ค่ะ
ซื้อของเครื่องใช้
ส่
ส่วนตัว
อะไรเงี้ยไว้ใช้ไว้กินข้าวกินอะไรอย่างนี้ใช้แล้วแต่น้องเขาเลยนะคะ คือไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเอาไปทำอะไร
เอาไปซื้อน้ำมันเติมใส่รถนี่พี่แดง
รถที่ใช้ไฟฟ้าไหม
โอ้รถไฟฟ้านะครับ ไม่ใช้น้ำมันเนาะ
หรือจะให้พ่อให้แม่กันแล้วแต่นะ อะไรยังไงก็แล้วแต่น้องเขาเลยนะคะ 5,000 บาทเนาะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นทุนเป็นทุนให้
แล้วแต่จุ ในการทำ YouTube
ต่อไปนะเพื่อจะทำ
ในเมื่อมีคนสนับสนุน
ดำรงชีวิต
น้องอย่างนี้แล้วน้องก็ต้องตั้งใจนะ ต้องตั้งใจทำคลิปทำไลฟ์สดนะคะเออ
ทำคลิปสร้างสรรค์สร้างสรรค์ผลงานออกมาสู่ FC ดู
เออให้ FC ได้ติดตามผลงานเราอย่าทิ้งนะ คือมีคนสนับสนุนเราขนาดนี้แล้วนะ
ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับเดี๋ยวว่าจะ
อย่าทิ้งความฝันนะ
ตั้งใจให้ดีกว่านี้มาก ค่อยพัฒนาเรียน
เราต้องพัฒนาอะไรแมงทับพลู
นะครับ
เหมือนกับเราเรียนหนังสือเลยเนาะ
ครับผม
มันต้องไต่เต้ามาจากอนุบาลเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีอะเขาฝากมาได้2 วันแล้ว แต่ว่าพี่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปกดเงินสด เพราะว่าตังค์สดไม่มีในกระเป๋าก็เลย วันนี้ไปเอาหินมาพอดีเอาหินมาลงหน้าบ้านเนาะก็เลยไปกดมาเพิ่งจะให้นะ
หินก็ไปเอาก็เป็นเที่ยวที่สองแล้วเนาะวันนี้
เที่ยวที่สองแล้วนะคะ หิน เดี๋ยวเราจะต่อไปเราจะไปเทหินข้างหน้าแล้วก็
แล้วช่วยกันเกลี่ยแหละ
แรงอ่ะเกลี่ยเพราะว่ารถไถไม่มีว่างเลยอ่ะ
ได้ได้ครับ
ค่ะ ก็มีอุปกรณ์มีเสียมมีอะไรก็เกลี่ยแบบให้มันเสมอกันอะไรอย่างเงี้ยนะค่ะค่ะ
เราก็จะโรยนั่นแหละโรยให้มันเรียบๆแล้วก็เกลี่ยตัวไหนมันนูนอะไร มันก็เราก็เกลี่ยไปอะนะเกลี่ยไป
นะคะนี่ก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ช่วยกัน วันนี้
ที่มอบทุนนะคะ ทุนให้น้องแมงทับพลูเนาะไว้ใช้จ่ายนะคะ
ทุนการศึกษานะครับ
การศึกษาเรียนรู้
ทุนการศึกษาการทำยูทูบเบอร์ผมยังพูดไม่จบ
นะคะก็ยินดีกับน้องเขาด้วยนะคะที่อย่างน้อยก็มีคนสนับสนุนเนาะ
นี่นะครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีการทำครัว
วันนี้จะทำครัวด้วยนะครับ เทหินเสร็จ
ทำครัวให้นะคะ
ก็จะพากันช่วยแหละ มีพี่แดงมีหลาย ๆ คนลุงหว่างเนาะ
จะได้มีคอนเทนต์ทำเกี่ยวกับอาหารอะไรก็จะได้
ช่วยกันทำ ทำคอนเทนต์
สะดวกเนาะ
ครับ
เป็นครัวมุงหลังคาเหล็กอะนะคะ
ก็จะประมาณนั้น3 คูณ 4 เมตร
3 คูณ 4 เมตรนะคะ จะปูพื้นปูน
เทซีเมนต์
เทซีเมนต์นะคะ
พรุ่งนี้ก็จะสั่งซีแพคมาเทพื้น
วันนี้เอาโครงก่อน
เอาโครงก่อนวันนี้
วันนี้เอาโครงเพราะว่าเดี๋ยวร้านหลังคาเหล็กก็จะมาส่ง ช่วงบ่ายไหม
น่า โทรไปสั่งแล้วเขาบอก
สั่งแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาส่งตอนไหนเนาะ
แล้วแต่เขาคิวเขามาตอนไหนเนาะ
ค่ะ
จะเป็นคิวบ่ายหรือคิวเช้าเรายังไม่รู้นะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปเดี๋ยวจะโทรบอก เขาบอกงี้นะ
นี่ก็แสดงความยินดีกับน้องทัพภูนะคะ ที่มีคนสนับสนุนนะ ข่อยซอมเบิ่งอยู่เด้อ ทำตัวดีๆ เด้อนะคะ <laughs> คุณแม่ฝากมานะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปนะครับ
เดี๋ยวเราจะไป
เทหิน
เทหินนะคะ เทหินข้างหน้านะคะ แล้วก็ถ้าของมาแล้วค่อยมาตั้งโครง
วันนี้
ตั้งโครงห้องครัวเนาะ
วันนี้ก็จะมีลุงหว่างมาช่วยวันนี้นะ
ก็อธิบายในส่วนของห้องครัวเนาะว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านสนับสนุนมาแต่ค่าอุปกรณ์นะคะ ค่าแรงพี่ตั้มไม่คิด คือเราก็อยาก
ช่วยกัน
ขอแรงช่วยกันนะคะ คืออยากให้มีที่นั่งทานข้าวร่วมกันอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะจ่ายแค่ค่าอุปกรณ์นะคะ ค่าแรงเราไม่คิดอะไรนะคะ นี่ก็ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ด้วยนะคะ
ครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆ นะครับ ที่สนับสนุนน้องเขานะครับ ให้การทำยูทูบเบอร์ของน้องนะครับ เหมือนกับการเรียนหนังสือนะครับ ต้องไต่เต้านะครับ ตั้งแต่อนุบาลมาประถมมามัธยมเนาะ แล้วมาถึงขั้นต่อไปนะครับ ถึงขั้นสุดยอดนะครับ แมงทับพลูนะครับ
ตั้งใจ ตั้งใจ
ขอให้น้องเขาตั้งใจนะครับ ทำดีต่อไปนะครับ เนี่ยครับ มาอยู่นี่แล้วก็มีเพื่อนมีอะไรนะครับ ดีกว่าไปอยู่ที่อื่นเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นห่วงนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณจอเบิร์สตอรี่ คุณบุญโลม
อยากให้น้องเขานะครับ
บุญล้อมนะ
มีรายได้เนาะ มีรายได้จากการทำ YouTube นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ เพิ่งทำใหม่เนาะ
ค่ะพี่
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ในเรื่องของ
นี่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องช่างตั้มกกอกนะครับ